สวัสดีตอนเช้าค่ะป้าแป๋วค่ะ โอ้จัง
おはよう。Good morning.
วันนี้นะคะป้าแป๋วไม่มีอะไรค่ะมาทักทายตอนเช้า จะมาให้ดูนะคะว่า บ้านป้าแป๋วนี่โบราณโบราณนะโอ้จังยังรับหนังสือพิมพ์อยู่นะคะ อ๋ออันนี้เขามาส่งงาน ไอเนี่ยงานสังคมป้าแป๋วงานผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยค่ะ เขาจะมีไอเนี่ยเวลาป้าแป๋วรับนมด้วยค่ะป้าแป๋วรับนมด้วยเขาจะมีไอ้นี่เวลาเขามาส่งนมนะคะ เขาจะมีไอ้นี่ไอ้น้ำแข็งมาให้เราด้วยค่ะ โคลีเดชะ
うん、
จะมีไอ้เนี่ย
立てたな。
แช่เป็นน้ำแข็ง มาวางให้เราด้วยเพราะว่าเผื่อบางทีเราไม่มีเวลา เผื่อบางทีเราไม่มีเวลามาเอาใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่เสีย อ้าว
はい、新聞。新聞。
<laughs> คนรับหนังสือพิมพ์กับคนรับนมตอนเช้านะคะ <laughs> โอ้จังแกเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเขามีความสุขกับที่คนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาจะชอบอ่านหนังสือกันเขามีความสุขที่เขาได้อ่านหนังสือ เนี่ย ไอ้นี่นมนี่นะคะป้าแป๋วรับมาตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ยังไม่เสียนะคะหลายสิบปีแล้วค่ะรับมานม โอ้ยมะลิป้าแป๋วบานดูสิ มะลิบานเยอะเลยหอมหอม เป็นนมของเมจินะคะเป็นนมของวัวที่เขาเลี้ยงในเขตยามานาชินี่แหละค่ะ เป็นนมอร่อยมากเลยรับมาตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่แล้วเห็นไหมคะไอ้เนี่ยต้นนี้นี่ป้าแป๋วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีแล้วนะสีแดงสวยมากเลย อะไรนะบ้านเรา อะไรนะ บ้านเราอะ ญี่ปุ่นเรียกโมมิจิ เขาจะเปลี่ยนสีค่ะสวยมากเลย อะไรนะป้าแป๋วอ๋อใครเพิ่งจำได้ <laughs> ต้นเมเปิลค่ะ เห็นไหมคะไอ้นี่คือดอกเขาดอกเมเปิล นี่ค่ะ สวยไหมเนี่ยสีแดงนะคะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีแล้วบ้านป้าแป๋วเนี่ยปลูกไว้หลายปีนะคะนี่เป็นจะ40 ปีแล้วนะเนี่ยต้นนี้ นี่ค่ะ เขาเปลี่ยนสีเนี่ยต้นนี้จะสีแดงหมดเลยไม่มีสีอะไรปน นี่เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยแหละค่ะคือดอกเขา ร่วงเต็มเนี่ยหน้าบ้านป้าแป๋วต้นเมเปิล ค่ะ ป้าแป๋วก็ไปเก็บผักมาอีกแล้วเมื่อวานเนี้ยเนี่ย